สำหรับคนที่เริ่มต้นอยากจะเลี้ยงนะครับผมก็ต้อง มันใช้มันไม่ยากแล้วก็มันไม่ง่ายครับผมในการเลี้ยงปู เราใส่ใจครับผม แล้วก็มีเวลาให้เขาแค่ตอนเช้ากับตอนเย็นแค่นั้นครับผมไม่ได้ใช้เยอะครับ แล้ว สำคัญคือต้องมีใจรักด้วยครับที่จะเลี้ยงที่จะทำเพราะว่างานถ้าเราไม่มีใจรักแล้ว ทำไปมันก็ไม่มีความสุขครับผม
สวัสดีครับพี่น้องครับน้าหมีอินเตอร์ฟาร์มมาแล้วครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอินเตอร์ฟาร์มทีวี นะครับตอนนี้น้าหมีอยู่ที่ แสนวังฟาร์มนะครับพี่น้องครับบ้านคำนางปุ่ม ตำบลเขาสวนกวางอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น นะครับเป็นฟาร์มปูนานะครับของคุณพงศธรแสนวังนะครับหรือว่าคุณบาท ซึ่ง ดีกรี วิศวกรหนุ่มนะครับพี่น้องครับมาเลี้ยงปู เดี๋ยวสิพาพี่น้องนะครับไปโวจาพาที่ ขอแชร์ประสบการณ์ในการทำฟาร์มปู นะครับสิเป็นเลี้ยงปูนาในผ้าใบคุณบาทครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
อันนี้เป็นปูแบบใดครับผม
เป็นปูนาเนี่ยนะครับผมมีพันกำแพงกับ พระเทพครับผม
รู้สึกว่าเขาเลี้ยงในบ่อผ้าใบเนาะ
ครับ
คุณบาทครับสำหรับการเลี้ยงปูในบ่อผ้าใบนี่
ครับ
มันมีข้อดีจังใดนะครับเว้าสู่พี่น้องเขาฟังนะครับ
ครับผม นี่แหละครับก็ มันจะเน้นเรื่องความสะอาดครับผมความสะอาดเป็นหลักเลยบ่อผ้าใบเพราะว่าเราจะไม่มีดินไม่มีคราบดินคราบตะไคร่อะไร ที่อยู่ในบ่อแล้วปูเราก็จะสุขภาพดีครับผม เวลาเขาฟอกน้ำเข้าปอดครับ ปอดเขาก็จะสะอาดเพราะว่าน้ำเราก็สะอาดเลี้ยงในบ่อผ้าใบ ครับแล้วข้อที่สองคือ บ่อผ้าใบเนี่ย เราเอามาตั้งไว้ตรงเนี้ยแต่ถ้าวันหนึ่งเราอยากขยายเราอยากขยับขยายเราสามารถยกไปได้ทั้งบ่อเลย ครับผม ไม่ต้องไปทุบปูนนู่นนี่นั่น เรายกไปทั้งบ่อเอาไปตั้งที่ใหม่ได้เลยโดยที่ไม่ต้องลงทุนใหม่อีกรอบหนึ่ง ครับ
อ๋อพี่น้องครับอย่างไงพี่น้องเห็นในบริเวณเป็นชายคาบ้านเนาะคุณบาทเนาะ
ครับผมตรงนี้เป็นโรงรถเก่าครับผม เอามาอะแดปทำเป็นที่เลี้ยงปูครับ
โอ
ค้รับ
บัดนี้ก่อนสิลงในรายละเอียดนะครับอยากถามว่าที่ไปที่มาก่อนเฮาสิมาเฮ็ดนี่ เฮาเป็นจังไดคิดจังไดจังไดแล้วมาลงทุนว่า จะมาเฮ็ดฟาร์มแบบนี้ครับ
อ๋อครับ เท้าความเลยนะครับ ตอนแรกก็คือทำงานอยู่ที่กรุงเทพครับผม เปิดร้านกาแฟอยู่ที่กรุงเทพครับ ทำไปได้สักประมาณครึ่งปี เจอเนี่ยแหละครับโควิดรอบแรกเลยครับผมเต็มๆเลย พอโดนโควิดเข้าไปปุ๊บกำไรหายไปแล้วเกิน 90% ก็เลยมานั่งคิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไง ให้เราพอที่จะมีรายได้เรื่อยๆ พอได้มี เงินมาใช้เรื่อยๆอย่างนี้ครับผม แล้วก็คิดว่าจะกลับบ้าน แต่ก่อนจะกลับนี่ก็คือ ถ้าเรากลับมาบ้านเราจะทำอะไร ใช่ไหมครับ เราจะทำงานอะไรที่มันอยู่บ้านก็ได้ เราไม่ต้องไป ดิ้นรนในเมือง ไปอยู่กับรถติดนู่นนี่นั่น แล้วก็ มาจบที่เกษตรนี่แหละครับผม มาเริ่มทำการเกษตร ก็คิดแหละว่า เกษตรเราจะทำอะไร เราทำอะไรได้บ้าง แล้วอันไหนที่แบบ ที่เราทำแล้วเราสามารถเอาไปต่อยอด แล้วก็ทำงานอื่นควบคู่ไปได้ด้วย ก็เลยหาดูเรื่อยๆ ตอนแรกว่าจะเลี้ยงหนูนา แต่มันก็มีปัญหาเรื่องกลิ่นนะครับเนาะ หนูนาเลี้ยงข้างบ้าน เดี๋ยวชาวบ้านเดี๋ยวข้างบ้านเขาจะว่าเอาว่ามันมีกลิ่นเหม็น ก็เลยมาดูที่ปูครับผม ปูมันมีข้อดีอยู่อย่างที่เลี้ยงในบ้านก็คือ หนึ่งแหละ มันไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่นเหม็น สองคือมันร้องไม่ได้ เพราะนั้นหมดปัญหาเรื่องเสียง ครับผม
อืม
ก็เลย หันมาศึกษาอยู่ระยะหนึ่งประมาณ 2-3 เดือนนี่แหล้วผม ก็คือคิดแล้วต้องทำ คิดแล้วต้องทำเลยครับผม ถ้าคิดอย่างเดียวไม่ทำมันก็ไม่ได้ทำเป็นทักทีนะครับเนาะ ก็เลยกลับมาบ้านครับผม
อืม
มาวางแผนเปิดฟาร์มเนี่ยนะครับผม คิดว่า ถ้าโควิดหมดปุ๊บจะเปิดฟาร์มปั๊บ นะครับ ก็เลยลงมือทำตั้งแต่ตอนที่โควิดระบาดรอบแรกเลยครับผม
โอ้แสดงว่าไหวตัวทัน
ครับ ครับผม
<laughs>
ก็ plan ไว้ว่าให้โควิดหมดแล้วก็จะเปิดเลยอย่างนี้ครับ แต่มันก็ไม่หมดเป็นทันทีก็เลยก็ต้องได้เปิดเหมือนเดิมเพราะว่าเราทำแล้ว ครับ
ก็เลยต้องไปเรื่อยๆนะครับ
ครับผมก็ทำไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็ได้ปีหนึ่งกับอีก2 เดือนแล้วจนถึงตอนนี้ครับผม
โอ้
ครับ
แล้วบัดนี้ผลตอบรับเขาเป็นจังไดครับคุณบาท
ผลตอบรับก็ค่อนข้างที่จะดีเลยครับผม ได้ขายเรื่อยๆครับ ส่วนใหญ่จะเป็นที่ฟาร์มนี่จะเป็นขายพ่อแม่พันธุ์ เพื่อที่ให้ชาวบ้านเอาไปขยายต่อ ครับ แล้วพวกที่เป็นชาวบ้านกับเราที่เขามาซื้อกับเราเนี่ย เราก็มีรับซื้อคืนกับเขาด้วย เพื่อที่จะให้เขาเป็นซัพพลายเออร์ให้กับเรา
โอ
ครับผม เพ้ราะว่าที่บ้านเรามันที่เลี้ยงน้อยนะครับเนาะ
ครับ
ถ้าเราอยากได้ปูปริมาณเยอะๆ แต่เราทำไม่ได้ เราก็เลยต้อง ขายไปให้ชาวบ้านให้ช่วยเขาช่วยเลี้ยงด้วยครับผม
แสดงว่า หลักๆนี่เฮาก็เลี้ยงเป็นพ่อแม่พันธุ์
ครับ
เอาพ่อแม่พันธุ์ดีๆไปที่บ้านที่เพิ่นมีที่เลี้ยง
ครับ
แล้วก็ขยายในเรื่องของปูเนื้อ
ครับผม
เฮารับน้ำเพิ่นมาอีกบ่ครับบัดนี้
ก็ถ้ามีคนเอามาขายที่ลูกค้าที่เขาซื้อจากเราไปขยายได้แล้วเราก็รับซื้อครับผม
อ๋อ
ครับ
อยู่ในนี่เป็นพันธุ์อันไหนครับพันธุ์
อยู่นี่รวมทั้งสองเลยครับผมเป็นกำแพงกับพระเทพครับผม
ผสมกันเลยบ่ครับ
เอาเลี้ยงรวมเลยครับผมมันผสมกันได้ครับ
โอ้มันก็สิไขว้สายพันธุ์กันอยู่นั่น
ครับมันก็อยู่อย่างนั้นเลยครับผม มันสามารถเลี้ยงรวมกันได้ครับผม
โอ้เบิ่ง คุณบาทครับเบิ่งในลักษณะมันก็เป็นแบบนี้ครับเฮาเฮ็ดเป็นชั้นแบบใดเนี่ยบ่ให้พี่น้องฟังเนี่ยครับนี่
อ๋อผมขออนุญาตลงบ่อนะครับผมนะ
โอเค
ผมขออนุญาตลงบ่อนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู
โอ้มีใบบอกพร้าวเอ้ามีฮอดบอกไม้ไผ่บัดนี้พี่น้องครับ
ครับผม กระบอกไม้ไผ่นี่ เป็นการจำลองธรรมชาติเขาครับ
จำลองแบบใดครับคุณบาท
ปูนาเนี่ยเขาจะมีสองรูนะครับเนาะมีรูในน้ำกับเหนือน้ำ ในน้ำนี่เขาก็อยู่ปกติแต่ถ้าบนน้ำอยู่บนบกรูบนบกก็คือ แม่ปูเขาจะเวลาเขาท้องนะครับเขาจะขึ้นมาบนบก บนรูบนบกนะครับผมไอ้กระบอกไม้ไผ่เนี่ย ก็คือจำลองว่ามันเป็นรูอยู่บนบกของเขา เวลาเขาท้องเขาจะเข้ามาอยู่ครับผม แล้วมันก็จะลดการสัมผัสตัวปูด้วย เวลาเราจะดูปู ถ้าปูท้อง้เราถ้าเรา
โอ ประมาณว่าเพิ่นหลบภัย
ครับผม แล้วเวลาเราจะดูปูท้องเนี่ยมันก็ง่ายด้วยครับเราไม่ต้องไปสัมผัสตัวเขาโดยตรง เขาก็จะไม่เกิดความเครียดเราแค่จับขึ้นมาแล้วก็ส่องดู ครับ
อ๋อ
มันเป็น วิธีการใช้ดูปูง่ายๆครับผมเวลามันท้อง จับ
โอ้ผมก็เข้าใจว่าเอ๊ะเพิ่นเอากระบอกไม้ไผ่มาไว้อย่างพี่น้องครับเบิ่งเพิ่นเลี้ยงไว้
ครับผม
นะครับผมให้เป็นรูให้เป็นเพิ่น
เป็นที่อยู่ของแม่ปูครับแม่ปูที่ท้องครับผม
เบิ่งตัวเพิ่นกันนะคุณบาทครับ
ครับ
เป็นลักษณะ
ขออนุญาตเปิดดูกันนะครับ บ่อนี้
เป็นกระเบื้องนะครับพี่น้องครับเป็นกระเบื้อง
ครับกระเบื้องซ้อนครับ ซ้อนกันไว้ เขาจะได้มีที่อยู่เยอะๆบ่อนี้
โอ้ เอาคือมีใบอันนี้น้ำครับใบอีหยังครับนี่
ใบหูกวางตากแห้งครับผม
เอาใส่เฮ็ดหยังครับ
ให้เขากินครับผมเป็นคล้ายๆกับเป็นยาเขาอีกชนิดหนึ่งครับ ฆ่าพวกพยาธิ พวกปลิงอะไรพวกนี้ครับ ที่มันอาจจะติดมากับพวกผักตบอะไรพวกนี้เวลาที่เราให้เขา
โอ้ ใบหูกวางต่างแห้งเป็นยาถ่ายพยาธิของปูประมาณนั้นบ่ครับ
ใช่ครับเท่าที่ผมพอจะทราบมานะครับ นี่ครับผม เขาจะอยู่อย่างนี้ครับ
โอ้พี่น้องครับมันเป็นปูน้ำใสนะครับผม
ครับมันจะสะอาดมากเลยครับผม ปอดมันจะปกติปูนาตามทุ่งนาเราไปขุดมาเนาะ แกะออกมาเนี่ยอย่างน้อยๆเลยต้องมีปอดดำ ครับแต่พวกนี้คือจะออก ขาวนวลครับผมไม่มีดำไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีปิงไม่มีพยาธิ
เป็นปูน้ำใสครับพี่น้องครับ
ครับ
โอ้เพิ่นกะลี่อยู่น้ำหลืบ
ใช่ครับผม
กระเบื้อง โอ้เบิ่งครับพี่น้องครับ เป็นปูน้ำใสเด้อพี่น้องเด้อ
ครับปกติจะใส่เป็นพวก จอกแหนกับ ผักตบให้เขากิน แต่นี่ผมใช้เป็นผ้าสแลนนะครับเนาะเพราะว่าช่วงนี้หาแหนไม่ได้ครับผม หาจอกไม่ได้
โอ้สแลนที่ลงไว้นี่ก็คือแท่แหน
ครับ ครับผมให้เขาหลบเป็นที่เขาหลบครับผม ลดการปะทะหน้ากันพอเขาเจอกันเขาก็จะหนีบกันครับผม
โอ้เบิ่ง โอ้พี่น้องครับ
ก็จะหนีบจะกัดกัน
เสียดผ่าสแลนด้วยครับที่พางแสงนะครับพี่น้องครับ
ครับ เนี่ยครับผม เขาจะหลบเข้าอยู่ใต้ข้างใต้นี่ครับ
โอ้นั่น
ครับ เนี่ยครับ
เอาเข้าท่าแล้วพี่น้อง
<laughs>
<laughs> โอ้
เขาก็จะมาหลบกันอยู่ใต้ผ้าสแลนนี่ครับผม
ปกติก็เคยเห็นกระเจ้ามีจอกมีแหน
ใช่ครับแต่กับที่ผมตอนนี้หาไม่ได้ครับผม
เป็นสาลายอันซุ่มเป็นเส้นๆนะครับเนาะ
ครับผม ใช่ครับสาหร่ายหางกระรอกครับผม ปกติก็จะได้มาใส่แต่ช่วงนี้หาไม่ได้เลยก็เลยได้เอาผ้าสแลนมาใส่แทนไปก่อนครับ
เข้าท่าพี่น้องครับ
ครับ
แล้วบัดนี้เรื่องการเปลี่ยนน้ำ
การเปลี่ยนน้ำนะครับที่นี่ใช้แบบ ปล่อยทิ้งแล้วก็เติมเข้ามาใหม่
ระยะเวลาโดนบ่ครับเขาจะเปลี่ยนเทื่อนึง
ครับ ระยะเวลาก็1วันหยุด2วันแล้วก็1วันถ่ายอีกรอบหนึ่ง ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆครับผม
โอเว้นสองมื้อ
ครับผม
คุณบาทครับอาหารเดี๋ยวบัดนี้
อาหารอ๋อ เอาเลยครับนี่ครับ ง่ายๆเลยครับผมขออนุญาตนะครับ
โอ้เบิ่งพี่น้องครับ
อาหารที่เราให้เราจะให้เป็นนี่เลยครับ หาง่ายๆตามบ้านครับผม หัวอาหารปลาดุกเม็ดเล็ก ครับผมแล้วก็จะมีให้สลับกับ เนื้ออกไก่ต้ม อกไก่ต้มครับผม
อบไก่ต้ม
ครับผม คือเราจะให้ทุกอาทิตย์เลยคืออกไก่ต้มกับเนื้อปลา สองอย่างเนี่ยครับผมสลับกันแล้วก็จะมีให้กล้วย มีเมื่อวานให้กล้วยก็จะนะครับก็จะมีผลไม้ที่เป็นกล้วยน้ำว้านะครับผมกินดีครับผม
แสดงว่าอาหารเพิ่นนี่สิมีหัวอาหารปลาดุกเล็ก
ครับ
แล้วก็สิมีอาหารประเภทเนื้อสัตว์แหน่เล็กน้อย
ครับผม
แล้วก็มีผลไม้
ครับผมผลไม้กินได้ทุกอย่างเลย ยกเว้นพวกที่มันเปรี้ยวๆ
โอ้
สับปะรดมะนาวอะไรพวกนี้ ไม่ให้กินครับผม
โอ้
ครับ มะละกอข้าวโพดเขาก็กิน ครับ
เขาท่าเด้อพี่น้องเฮ็ดแบบนี้ นะครับการบริหารจัดการก็ง่าย
ครับ
เพราะว่า บ่อผ้าใบนี่กว้างยาวเท่าไหร่ครับคุณบ้านนี่
อ๋อไซส์นี้จะเป็นไซส์เล็กนะครับผม2 คูณ 3 เมตรครับประมาณ2 คูณ 3 เมตร
น้ำเขาก็ใส่จัก
ครับท่วมหลังปูครับผม ใช้น้ำไม่เยอะครับประหยัดน้ำครับ ใส่พอให้เขาจมน้ำครับท่วมหลังปูก็พอครับผม
โอ้เป็นตะเบิงหลายพี่น้องครับ
ครับ
เอาทางนี้คือมีออกซิเจนน้ำครับนี่
อ๋อตัวนี้เป็น บ่ออนุบาลครับ เนี่ยครับผมไซส์นี้ครับ
เดี๋ยวพ่อพี่น้องเขาเบิ่งจักหน่อย อันขั้นน้อยๆนี่เขาต้องโอ้มันเร็วมาก
ใช่นะครับผม
โอ้เรียนหันแต่ได้หน่อยๆพี่น้องครับ
ครับผมโดนนะครับ
ใส่นี่ต้องให้ออกซิเจนเพิ่น
ครับ คือที่ให้นี่ก็คือ เราให้อาหารตรงนี้ทุกวันนะครับเนาะ แล้วน้ำมันจะเน่า ที่ให้ออกซิเจนก็คือฟอกอากาศไม่ให้น้ำเน่าด้วย ครับผมเป็นพระเทพครับผมหลังม่วงๆหลังจะออกม่วงๆสีสวยนวลตาครับผม ก้ามก็ม่วง พระเทพตัวผู้เนี่ยครับ ข้างหน้าดีเด่นชัดเลย สีม่วงนะครับ
โอ้มีสีม่วงอยู่ขาดท้อง
ครับ ใช่ครับผมก้ามขาสีม่วงหมดเลยนี่สวยครับผม แล้วก็สมบูรณ์ด้วยขาครบ ก้ามครบ ตัวนี้ก็สมบูรณ์ครับผมอายุประมาณ16 เดือน ครับ
แล้วอันนั้นล่ะครับอีก
อันนี้กำแพงครับผม สีเขาจะออกเหมือน อิฐกำแพงครับผม สีออกแดงๆนะครับเวลาโดนแดดนะ สีเหมือนก้อนอิฐกำแพงครับผมแล้วก็เรียกตาม
แล้วท้องกับว่ามีขัน
ครับท้องก็จะขาวๆแบบนี้แหละครับ
โอ้เบิ่งครับพี่น้องครับ
ครับ
ระบบน้ำเขาก็ใส่น้ำประปาเนาะครับ
ครับประปาหมู่บ้านครับผมผ่านเครื่องกรองแบบง่ายๆครับผม
โอ้นี่ครับพี่น้องครับ
เครื่องกรองน้ำแบบธรรมดาบ้านเราเนี่ยนะครับผม
แสดงว่าเฮ็ดแบบนี้ก็บ่ยากเลยล่ะเนาะ
แค่ ครับ
สปริงเกอร์ก็ได้ห้อยไว้จังซั่นครับว่า
อ๋อ เวลาเติมน้ำครับผม เวลาเติมน้ำตอนเราล้างบ่อนะครับเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยแบบกระตุ้นให้เขามีอารมณ์ที่จะผสมพันธุ์
ฝนตก
ฝนตกใช่ครับ
โอ้ พี่น้องครับ
หลอกเขาครับวันไหนฝนไม่ตกก็เปิดครับผม เพราะว่าตามธรรมชาติปูนามันจะผสมพันธุ์หน้าฝนนะครับ
โอ้
อันนี้เราก็กระตุ้นเขาผสมได้ทั้งปีครับผม เนี่ยครับผม
โอ
ก็จะเปิดอย่างนี้ครับผม
้
น้ำมันก็วนอยู่อย่างนี้ครับโดดลงไปแล้วก็วนขึ้นมาใหม่เหมือนเดิม
อ๋อหมายถึงโอ้พี่น้องครับมันจะ ดูดขึ้นมากระจาย
ครับ
พอกระจายเสร็จมันก็ลงไปหม่องเก่ากระดูดอันเก่าขึ้นมา
ครับ
ก็เหมือนกับว่า
ประหยัดน้ำแล้วด้วยครับผม
เขาฟอกอากาศน้
ครับ
ำยามฝนตกยามไห้น้ำหน้าสังเกตเบิ่งนะครับเขามีน้ำลิ้นน้ำไหล
ครับ
มันสิมีปูไปไต่วนเวียนวนเวียน
ใช่ครับ
อันนี้เขาก็เลียนแบบธรรมชาติ
อันนี้ก็จำลองใช่ครับเหมือนกันครับผม เพิ่มโอกาสให้เขากระตุ้นเขาครับผมกระตุ้นเพื่อที่ให้เขาผสมพันธุ์กันมากขึ้น เพราะปกติปูก็ปีละครั้งนะครับเนาะ
โอ้เพิ่นให้ลูกปีละครั้ง
ใช่ครับแต่ถ้าอยู่ที่ฟาร์มก็เรื่อยๆเลยครับผมประมาณปีหนึ่ง3 ครั้งครับผม
เพราะว่าเขามีเทคนิคในการหลอกล่อเพิ่น
ครับ ครับผม
อ้าวเขาท่าเราพี่น้องครับผู้ใดเสียวไปใส่ได้ครับเคล็ดลับนี่ <laughs> ได้ครับโอ้ย แล้วก็สำหรับพี่น้องเฮาที่มาซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ส่วนมากเพิ่นจะในหมู่บ้านเฮาหรือว่าเพิ่นโทรมาจากทางไกลจังซี่ครับ
ส่วนใหญ่ตามมาจากเพจแฟนเพจเลยครับละแวกนี้แหละครับรอบๆกันแต่เราก็มีแบบไปส่งก็มีครับผม มีแบบไปส่งอย่างไปส่งอะไรนะไอ้ทางกระนวนครับผมแล้วก็อุดรก็มี แบบ
โอ้
เขาสั่งมาแล้วเขาไม่สะดวกมาช่วงโควิดเขาไม่กล้ามาอย่างนี้ผมก็ไปส่งได้ครับผม
ซึ่งเพิ่นก็สิมาหาเฮายากเนาะ
ครับ
เราเวลาเฮาส่งทางไกลเฮาเฮ็ดจังไดครับบัดนี้
ถ้าส่งทางไกลก็คือจะฝากส่งผ่านรถทัวร์ครับผม แพ็คใส่กล่องเลยครับผมแพ็คใส่กล่องลังเนี่ยครับผม
แต่เฮาบ่ได้ใช้บริษัทขนส่ง
ครับบริษัทขนส่งเขาผมถามไปหลายๆที่แล้วเขาไม่รับสัตว์นะครับเนาะ
โอ
ครับ
้ เฮาเลยเล่นบักฝากรถทัวร์ไปลงนั่นลงนี่เลย
ครับพอฝากรถทัวร์เสร็จถึงเร็วกว่าครับแล้วโอกาสปูที่จะตายก็น้อยกว่าถ้าฝากขนส่งก็2-3 วันนะครับเนาะ เขาก็จะเกิดความเครียด
พี่น้องครับมาถึงช่วงท้ายนะครับอยากให้คุณบาทฝากกับพี่กับน้องเฮาเนี่ยสำหรับหลายผู้ลูกคน มีความคิดนะครับกำลังคิดว่า อยากจะเฮ็ด ฟาร์มปูอยากจะเลี้ยงปูนะครับในภาวะโควิดแบบนี้ เป็นตาเฮ็ดบ่แล้วการตลาดเฮาเป็นจังได เว้าสู่พี่สู่น้องเฮาฟังจักหน่อยนะครับคุณบาทครับ
ครับผม สำหรับคนที่เริ่มต้นอยากจะเลี้ยงนะครับผมก็ต้อง มันใช้มันไม่ยากแล้วก็มันไม่ง่ายครับผมในการเลี้ยงปูเราใส่ใจครับผม แล้วก็มีเวลาให้เขาแค่ตอนเช้ากับตอนเย็นแค่นั้นครับผมไม่ได้ใช้เยอะครับ แล้ว สำคัญคือต้องมีใจรักด้วยครับที่จะเลี้ยงที่จะทำเพราะว่างานถ้าเราไม่มีใจรักแล้ว ทำไปมันก็ไม่มีความสุขครับผม อันนี้ก็ ทำก็เพราะว่ารักด้วยรักในการเกษตรด้วย แล้วอีกอย่างเราเป็นคนชอบกินปู ก็ทำก็อยากดูเลี้ยงเขา ให้เขาตั้งแต่เล็กจนโตครับผม
เราการตลาดเป็นยังไงครับ
อ๋อการตลาดเหรอครับ ช่วงนี้ก็ นี่แหละครับโควิดนี่ก็เหมือนเป็นวิกฤตแต่ก็พลิกให้เป็นโอกาสได้ครับ เพราะคนกลับมาจากกรุงเทพนะครับเนาะโดนพิษโควิดเข้าไป กลับมาอยู่บ้านเขาก็อยากหาเลี้ยงโน่นนี่นั่น แล้วก็แนะนำวิธีเลี้ยงปูให้เขาเขาก็อยากเลี้ยงด้วยแล้วก็ ขายตามเพจนี่แหละครับผม
แสดงว่าลูกค้าที่มาติดต่อ
ครับ
ที่มาซื้อ
ครับ
ก็เป็นรายได้ให้กับเฮาแล้วเฮาก็ให้ความรู้เพิ่น
ใช่ครับผมสอนตั้งแต่เริ่มเลี้ยงเริ่มแรกตั้งแต่วางแผนบ่อเลยครับผมวางแผนทำบ่อ ครับผมจนเลี้ยงจนลงปูเลี้ยง ตั้งแต่เล็กจนโตจนได้ขายครับผม
นะครับนี่คือส่วนหนึ่งนะครับ
สอนทุกอย่างครับ
คันพี่น้องเฮาอยากได้อยากติดต่ออยากเว้าจาสอบถาม ขออนุญาตคุณบาทครับฝากเพจฝากเบอร์โทรกับพี่กับน้องเฮาหนะครับ
อืม ครับก็จะมีเพจ Facebook นะครับผมแสนวังฟาร์มปูนาครับผมอำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่นครับผม
พิกัดบ้าน
พิกัดบ้านอ๋อบ้านคำลังปุ่มครับผมตำบลเขาสวนกวางอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นครับหรือ search ใน Google Map ก็เจอครับผมแสนวังฟาร์มปูนาครับผม
ที่แน่ๆหาง่ายๆอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนบ้านคำนางปุ่ม
ครับผม ใช่ครับผม
นะครับในส่วนของเบอร์โทรครับคุณบาทครับ
ครับเบอร์โทรนะครับ 0803128390 ครับผม
สอบถามรายละเอียดกันได้
โทรมาสอบถามได้เลยครับผม ยินดีให้คำปรึกษาให้คำแนะนำก่อนเลี้ยงครับเข้ามาถามก็มาพูดคุย ไม่ซื้อเราก็ถ้าไม่ซื้อไม่นั้นเราก็อธิบายให้เหมือนกันครับผมแนะนำวิธีการเลี้ยงให้ ครับ
นะครับผมนั่นคือเรื่องเล่าวดีๆที่นำมาฝากตอนพี่น้องสำหรับมื้อนี้
ครับ
นะครับสำหรับคลิปหน้านะมีจะไปทางไหนมาทางไหน พี่น้องครับฝากกดติดตามกันไว้นะครับไปศึกษาไปเบิ่งน้ำกันภาคพื้นการเกษตรหรือว่าสิเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตร นะครับมาถึงช่วงท้ายครับบ่มีหยังแล้วคลิปหน้าพ้อกันใหม่มื้อนี้นะหมีกับน้องบาทขับล่าพี่น้องไปแล้วสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ